จอมพรานตอนที่3สมิงอาคม สวัสดีครับ บ้านลูกไผ่ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ป่าอาณาบริเวณป่าเขายอดชี และอยู่ไม่ห่างจากบ้านเหล่าภูของพรานต่วนมากนัก เดินไปมาหาสู่กันไม่เกิน1 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว บ้านลูกไผ่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพทำไร่และหาของป่าบ้าง ถึงแม้ว่าหลายคนหลายครอบครัว จะเข้าหาของป่ามากินมาขายอยู่ประจำ แต่ก็หาได้มีผู้ที่ประกอบอาชีพหลักเป็นนายพรานนั้นไม่มีเลย เช้าวันหนึ่ง ในขณะที่ผู้ใหญ่ฉ่ำกำลังนั่งอยู่นอกชานบ้าน ลุงผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เจ้าแหวงวิ่งตาลีตาลานพร้อมกับส่งเสียงร้องตะโกนมาหาผู้ใหญ่ฉ่ำ อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเจ้าแหวง มามา ขึ้นมาบนบ้านก่อน หายใจก่อนก็ได้ว่า ค่อยเล่าให้ข้าฟัง ใจเย็นๆ ผู้ใหญ่ฉ่ำร้องถามด้วยความตกใจ เสือครับเสือ ลุงผู้ใหญ่ เจ้าแหวงพูดพลางยืดอกสูดลมหายใจเข้าออกด้วยความเหนื่อยหอบ เอ็งอย่ามาล้อข้าเล่นนะ เสือที่ไหนมันจะมาเดินเที่ยวในหมู่บ้านให้คนได้เห็น เพราะโดยธรรมชาติแล้วนะสัตว์ป่ามันจะกลัวคน ถึงหมู่บ้านของเราจะอยู่ไม่ไกลจากป่ามากนัก ตั้งแต่ข้ามาอยู่ที่นี่ก็ตั้ง10 กว่าปีแล้ว แต่ข้าก็ไม่เคยเห็นเสือมันเข้ามาในหมู่บ้านเลยสักครั้ง เอ็งก็พูดเป็นเล่นไป ผู้ใหญ่ฉ่ำพูดเพราะไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ตามที่เจ้าแหวงมันร้องบอกมา มีหรือไม่มี เกิดหรือไม่เกิด มันก็เกิดขึ้นแล้วละลุงผู้ใหญ่ นางฝ้ายเมียที่แสงน่ะ ถูกเสือกัดตายตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ทิ้งศพที่เหลือแต่ซากไว้ข้างวัดโน่นแน่ ผู้ใหญ่ฉ่ำได้ฟังก็มีอาการตกใจ จึงได้กล่าวออกไปว่าอ้าวเฮ้ย ไหนเอ็งลองเล่ารายละเอียดให้ข้าฟังหน่อยสิ โถลุงผู้ใหญ่ หลายคนกำลังรอลุงผู้ใหญ่อยู่นะ ขืนมัวแต่มานั่งฟังเหมือนฟังนิทาน ก็พอดีเสือมันมากินคนจนหมดหมู่บ้านเป็นแน่ ลงมาก่อนเถอะ เดินไปด้วยฟังไปด้วยก็ได้ ข้าคงไม่กล้ามาโกหกหรอก เรื่องคอขาดบาดตายอย่างนี้นะมา แล้วข้าจะเล่าให้ฟัง ตาจันลุงทองใบ และอีกหลายๆคนนั่นน่ะ รอลุงผู้ใหญ่อยู่นะ เจ้าแหวงพูดคะยั้นคะยอด้วยอาการร้อนรนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และรู้สึกหงุดหงิดกับความเฉื่อยชาของผู้ใหญ่ฉ่ำที่ดูไม่ทันอกทันใจไปในที เมื่อเดินมาได้สักพักก็มองเห็นผู้คนต่างพากันมุงดูศพของนางฝ้าย ข้างๆศพมีทิดแสงนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างๆ เห็นแล้วก็สุดแสนเวทนา เมื่อผู้ใหญ่ฉ่ำแหวกชาวบ้านเข้าไปก็เห็นศพของนางฝ้ายมีสภาพแหลกเละเหลือแต่หัวกับชิ้นส่วนของกระดูกส่วนที่เป็นเนื้อตลอดทั้งตับไตไส้พุงหายไปเกือบหมดจนผู้ใหญ่ฉ่ำต้องเบือนหน้าหนีบริเวณโดยรอบของศพนางฝ้ายปรากฏเห็นร่องรอยของเสือขนาดชามข้าวอย่างชัดเจน จากนั้นผู้ใหญ่ฉ่ำก็ให้พวกผู้ชายช่วยกันนำซากร่างของนางฝ้ายไปไว้ที่ศาลาภายในวัด แล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าจะจัดการอย่างไรกับศพของนางฝ้ายตลอดจนการจัดการกับเจ้าเสือร้ายตัวนี้เพราะตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมายังไม่เคยปรากฏว่าจะมีเสือเข้ามาในหมู่บ้านเลยสักครั้งแม้ว่าหมู่บ้านจะอยู่ไม่ห่างจากป่าและเขามากนัก ตั้งแต่ข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มตั้งหมู่บ้านจนข้าแก่ขนาดนี้ ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีเสือเข้ามากินคนภายในหมู่บ้านเลยนะ แม้จะเห็นว่าเสือเข้ามาเดินใกล้ๆหรือรอบๆหมู่บ้านนะก็ไม่เคยมีข้านี่แปลกใจจริงๆว่ะ ตาจันทายกแห่งวัดบ้านบุกไผ่กล่าวออกมาด้วยความรู้สึกสนเท่ นั่นสิป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ทั้งสัตว์ป่าก็ยังมีอยู่ทั่วไปไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสือมันอดมันอยากจนต้องเข้ามาหากินคนหรือสัตว์ในหมู่บ้าน ที่สำคัญนะ สัตว์ป่าทุกชนิดก็มีนิสัยกลัวคนอยู่แล้วยากนักที่มันจะเข้ามาใกล้หมู่บ้าน ลุงทองใบกล่าวตั้งข้อสังเกตออกมาแต่ก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้ แล้วจะจัดการกับศพของอีนางฝ้ายอย่างไรดีล่ะผู้ใหญ่ ตาจันเอ่ยคำปรึกษาออกมา อ้าวทิดแสง แกจะว่าอย่างไรล่ะเกี่ยวกับศพของนางฝ้ายนี่ พวกข้าพร้อมทั้งชาวบ้านยินดีจะช่วยเหลือตามสมควรนะ ผู้ใหญ่ฉ่ำหันมาถามทิดแสงแม้จะดูยังทำใจไม่ได้ ก็แล้วแต่ลุงผู้ใหญ่จะเห็นสมควรเถอะข้านะคิดอะไรไม่ออกแล้ว ทิดแสงพูดพลางฟุบหน้าลงซบหน้าศพของนางฝ้าย นี่ผู้ใหญ่ ข้าขอปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยคนได้ไหม ตาบุญคนเก่าแก่ของหมู่บ้านกล่าวแทรกเข้ามาอ้าวตาบุญดอกหรือเชิญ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 ว่ามาเลยจะได้ช่วยกันออกความคิด ข้าน่ะก็พอๆกับทุกคนนั่นแหละเรื่องจัดการศพนั่นน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ที่ข้าคิดไม่ออกก็คือเรื่องจัดการกับเจ้าเสือจอมโหดตัวนี้ คนในหมู่บ้านเรานั่นน่ะก็ไม่มีใครมีอาชีพเป็นนายพรานสักคน อย่างนี้ก็แค่หาของป่าหรือไม่ก็ล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยในป่าใกล้บ้านเท่านั้น ถ้าจะจัดการกับเสือน่ะข้าว่า มันต้องเป็นคนที่มีฝีมือระดับนายพรานนะ ขืนให้คนในหมู่บ้านออกล่าเจ้าเสือจอมโหดตัวนี้ข้าว่าจะพากันไปให้เสือมันล่ามากกว่าละ ผู้ใหญ่ชำกล่าวออกมาด้วยความกังวลใจ ตาบุญเดินเข้ามาแล้วกล่าวออกความเห็นออกมาว่า เอาอย่างนี้ดีไหม ตอนนี้ก็ยังไม่สายมากนัก แต่ถ้าจะจัดการเผาศพนางฝ้ายมันก็คงไม่ทันละ เพราะนี่เป็นศพของคน ไม่ใช่หมูหมากาไก่ที่จะทำอย่างไรก็ได้ ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก่อนวันพรุ่งนี้ ก็น่าจะทำพิธีเผาศพของนางฝ้ายได้ ข้าว่านะ เหตุการณ์อย่างนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา นับว่าเป็นเรื่องแปลกมาก ถ้าอย่างไงนะ คืนนี้ ให้จัดผู้ชายสัก 4-5 คนหรือ 7-8 คนมาเฝ้าศพที่ศาลาวัด ทั้งนี้ก็โดยให้มีผู้ใหญ่บ้านในฐานะเป็นผู้นำเป็นหลักในการเฝ้าศพ เพราะข้าสังหรณ์ใจว่า คืนนี้เสือตัวนี้มันจะต้องออกมากินซากศพที่เหลือ เพราะตามวิสัยของเสือนั้น เมื่อมันล่าเหยื่อได้และกินยังไม่หมด มันจะไม่ยอมออกหาล่าเหยื่อตัวใหม่ แต่มันจะหวนกลับมากินซากเหยื่อที่เหลือจนหมดก่อน แล้วมันจึงจะออกหาล่าเหยื่อตัวใหม่อีกต่อไป เมื่อเสือตัวดังกล่าวออกมาให้เห็น ก็ให้จัดการมันได้เลย หรือจะมีผู้ใดคิดเห็นเป็นอย่างอื่น ก็ลองช่วยกันคิดนะ ข้าก็คิดอย่างที่ว่ามานั่นแหละ น่าจะดีนะ ตามที่ตาบุญแกว่ามาน่ะผู้ใหญ่ เพราะข้าก็เคยได้ยินได้ฟังพวกนายพรานเขาว่ามา อย่างที่ตาบุญว่าเหมือนกัน ทิดกำเอ่ยแทรกเข้ามาเพราะเห็นด้วยกับตาบุญ ก็ดีนะ ตามที่ตาบุญแกออกความเห็นมา หรือจะมีใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรอีก ก็รีบว่ามานะ เดี๋ยวจะบ่ายเสียก่อน อย่าให้เวลาจวนตัวจนเกินไป ผู้ใหญ่ชำกล่าว พร้อมกับเหลียวไปมองหมู่ชาวบ้านที่มายืนฟัง แล้วก็กล่าวออกมาว่า เมื่อไม่มีผู้ใดมีความเห็นว่าอย่างไรอีก ข้าก็เห็นด้วยกับตาบุญนะ งั้น ตกลงข้าจะจัดการตามที่ตาบุญแกให้ความคิดเห็นมานะ มีใครไม่เห็นด้วยไหม ในวงที่ปรึกษาหารือตลอดจนชาวบ้านที่ต่างยืนรอฟังอยู่ใกล้ๆต่างนิ่งเงียบ ไม่มีใครกล่าวหรือมีความคิดเห็นเป็นอย่างใดอีก ผู้ใหญ่ชำจึงได้จัดพวกผู้ชายเกือบ10 คนรวมทั้งตัวแกด้วย มาทำหน้าที่เฝ้าศพในคืนนี้ โดยได้ช่วยกันจัดทำที่กำบังรอบๆศาลาวัดและบนศาลาให้มิดชิด แล้วให้ลูกเมียของชาวบ้านซึ่งมีเพียง10หลังคาเรือนออกมารวมกันที่ห้องครัวของวัดเพราะขืนให้พากันนอนอยู่ที่บ้านเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนนางฝ้ายเมียของทิดแสงได้อีก แต่ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเพื่อเตรียมสิ่งของที่จำเป็นในการนำมาด้วยในระหว่างออกมานอนที่วัด ตาแก่นหมอยาสมุนไพรที่เข้ามาอยู่ที่บ้านหลุบไผ่เมื่อไม่กี่ปีมานี่ซึ่งยืนฟังอยู่เงียบๆก็ได้กล่าวออกมาว่า สำหรับตัวข้านะ ต้องขอนอนที่บ้านละนะเพราะเป็นห่วงสิ่งของและอยู่ยาสมุนไพรอยู่ที่บ้าน และอีกประการหนึ่ง ข้าคิดว่าตัวข้าเองนะจะดูแลตัวเองได้ ขอให้ทุกคนอย่าได้เป็นห่วงรับรองว่าเจ้าเสือตัวที่ว่านะจะไม่กล้ามาทำร้ายข้าแน่นอน จะเอาอย่างนั้นเหรอตาแก่นข้านะเป็นห่วงทุกคนนะรวมทั้งตาแก่นด้วยเพราะทุกคนที่อยู่ภายในหมู่บ้านทั้งหมดอยู่ในความดูแลของข้าผู้ใหญ่ชามกล่าวออกมาด้วยความเป็นห่วง อย่าได้ห่วงข้าเลยข้านะ ดูแลตัวเองได้แน่นอนขอบใจผู้ใหญ่มากนะ ตาแก่นกล่าวยืนยันในความประสงค์ของตนเองเอาถ้ายืนยันอย่างนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีนะมีอะไรก็รีบออกมาที่วัดก็แล้วกัน พอตกบ่ายแก่ๆการจัดทำที่กำบังก็แล้วเสร็จจากนั้นผู้ใหญ่ชำก็บอกให้ผู้ที่ได้รับมอบหมายในการเฝ้าศพและคอยจัดการเจ้าเสือจอมโหดให้เตรียมอาวุธเท่าที่มีไว้ให้พร้อมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปืนแก๊ปและก็มีมีดบ้างเพราะคนในหมู่บ้านนั้นจะทำมาหากินด้วยการทำไร่ทำนาและหาเก็บของป่าเพื่อยังชีพจะมีออกล่าสัตว์บ้างก็เป็นพวกนกหนูปูปีกอย่างดีก็กระต่ายป่าเท่านั้นอาวุธที่เป็นแบบนายพรานมืออาชีพจึงไม่มี แต่ด้วยความไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเสือจึงพลอยทำให้ขาดความรอบคอบ เพราะมองแค่ว่าเสือก็เป็นเพียงสัตว์ป่าประเภทหนึ่งเท่านั้น พอได้เตรียมอาวุธเท่าที่มีมาจึงเกิดความคึกคะนองว่า ตนเองจะได้ล่าสัตว์ป่าอย่างเสือก็ในคราวนี้การเตรียมการต้อนรับการมาของเจ้าเสือจอมโหดจึงเป็นไปแบบรู้เท่าไม่ถึงการ ทิดแสงยืนกัดฟันดังกรอดกรอดพรางเอ่ยออกมาด้วยแรงแค้น ให้มึงเข้ามาให้กูเห็นเถอะวะ เนื้อหนังหรือแม้แต่กระดูกของมึงกูจะไม่ให้เหลือเลยแม้สักชิ้นในระหว่างเผาร่างเมียของกูกูจะเอาซากของมึงมานอนข้างๆเชิงตะกอนของเมียกูให้ได้เพื่อให้มึงขอขมาต่อเมียกู ข้าเสียใจด้วยว่าทิดแสง แต่เอาเถอะ คืนนี้ทุกคนจะได้แก้แค้นให้เองแน่อีนางฝ้ายน่ะมันก็จะได้นอนตาหลับเสียที ผู้ใหญ่ชำกล่าวกับทิดแสงด้วยความเข้าใจในความรู้สึกต่อการสูญเสียเมียทั้งคนที่เคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา จากนั้นก็มีชาวบ้านหญิงชายต่างก็เข้ามากล่าวปลอบใจทิดแสงด้วยน้ำใจอันดีงามของผู้คนชาวชนบทที่มีให้เห็นอยู่เนืองๆตกค่ำ หลังจากพระได้สวดพระอภิธรรมเสร็จสิ้นกับทั้งผู้คนก็ต่างพากันกินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่ฉ่ำก็สั่งการให้พวกผู้ชายนำพาลูกเมียไปยังห้องครัวของวัดเพื่อจัดแจงที่หลับที่นอนให้เสร็จสิ้นแต่หัวค่ำเพราะไม่แน่ใจว่าเจ้าเสือร้ายนั้นมันจะมาตอนไหนจึงกำชับให้ทุกคนเข้านอนแต่หัวค่ำและห้ามออกมาเป็นอันขาดหากไม่มีผู้ชายที่เฝ้าศพหรือเป็นเวรยามมาเปิดให้ บรรยากาศภายในวัด ยามค่ำคืนเงียบสงัดท่ามกลางผู้คนทั้งหมู่บ้าน แต่บัดนี้ตกอยู่ในสภาพเหมือนปราศจากผู้คน แม้แต่ไฟตะเกียงที่กุฏิของหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ดับลงตั้งแต่หัวค่ำทุกคนที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ในการเฝ้าศพและรอจัดการกับเจ้าเสือจอมโหด ต่างก็ตั้งตารอการมาของเจ้าเสือดังกล่าวด้วยใจระทึก ผู้ใหญ่ชำยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูแล้วถอนหายใจเบาๆพลางหันไปสำรวจตามบริเวณที่คาดว่าเจ้าเสือร้ายนั้นมันจะเข้ามา แต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จะเที่ยงคืนแล้วทำไมมันยังเงียบอย่างนี้วะหรือว่ามันจะไม่มา ผู้ใหญ่ชำบ่นออกมาเบาๆเหมือนจะหมดความอดทน สักพักทุกสายตาก็สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวของบางอย่างที่แฝงกายแทรกเงามืดของต้นมะม่วงข้างทางที่ออกมาจากหมู่บ้าน ทุกคนที่สังเกตเห็นก็ต่างฉงนว่า แทนที่เจ้าเสือตัวนี้มันจะเดินออกมาจากชายป่าที่มีอยู่รอบบริเวณวัดตามที่คาดการเอาไว้แต่ทำไมมันจึงเดินออกมาตามเส้นทางที่ออกมาจากหมู่บ้าน และแล้วเจ้าเสือจอมโหดฆาตกรตัวร้ายที่ทุกคนตั้งตารอก็มายืนเด่นใต้แสงจันทร์กลางลานวัดเหมือนท้าทายทุกสายตาที่กำลังตกตะลึงกับร่างอันมหึมาของมัน เจ้าเสือจอมวายร้ายยืนนิ่งมองมายังศาลาอันเป็นที่ตั้งโลงศพของนางฝ้ายได้ชั่วอึดใจ ก็กระโดดขึ้นมายังศาลาวัดที่มีฝากระดานเพียงด้านเดียวและสูงไม่ถึง1 เมตร แล้วกำลังจะเดินมุ่งตรงมายังโลงศพของนางฝ้ายพลันแสงไฟฉาย 4-5 กระบอกก็สาดแสงพุ่งใส่ร่างของเจ้าเสือร้ายนั้นพร้อมกับเสียงปืนหลายกระบอกที่ดังกัปนาขึ้นเกือบจะพร้อมกัน เจ้าเสือร้ายจอมโหดพังงายหลังกระเด็นตกลงข้างศาลาแผดร้องโอ้ยเป็นเสียงคนล้มกลิ้งชักดิ้นชักงอไปมาแล้วฟุบนิ่งอยู่กับพื้น เหล่าคนที่ได้รับมอบหมายให้มาจัดการเจ้าเสือร้ายต่างวิ่งเข้าหาด้วยคิดว่าเจ้าเสือฆาตกรตัวนี้นอนขาดใจตายจมกองเลือดแล้ว แต่แทนที่จะเห็นมันนอนฟุบขาดใจตายจมกองเลือดกลับเห็นมันยืนตัวขึ้นแผดร้องคำรามลั่นจนต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนแต่กระเจิงแบบตัวใครตัวมันกระโจนขึ้นบนศาลาวัดเพื่อเอาตัวรอด เจ้าเสือร้ายคำรามลั่นอย่างโกรธแค้นดังไปทั่วบริเวณวัด แม้ทุกคนที่กำลังคอยฟังเหตุการณ์อยู่ในห้องครัวของวัดต่างก็หวาดผวาอกสั่นขวัญแขวนขนลุกขนพองไปตามๆกัน ทุกส่วนของร่างกายเจ้าเสือร้ายนั้นเป็นปกติเหมือนไม่ได้ถูกยิงจะมองเห็นเลือดแม้สักหยดตามร่างกายก็ไม่มีเพราะหากกระสุนทุกนัดที่สาดเข้าใส่นั้นไม่ระคายผิวของมันเลยแม้แต่น้อย ทุกคนที่ลงมาจากห้างข้างศาลาวัดหวังจะเข้ามายิงซ้ำเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ต่างวิ่งกระโจนขึ้นบนศาลาด้วยความตื่นตกใจ และแล้วความโกลาหลบนศาลาวัดก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าเสือร้ายกระโจนพรวดขึ้นบนศาลาแล้วแผดเสียงร้องลั่นกระโดดตะปบกลุ่มคนที่กำลังแตกตื่นร้องเอ็ดอึงวิ่งสับสนสวนกันไปมาเพื่อหนีคมเขี้ยวของเจ้าเสือร้ายนั้น เจ้าเสือร้ายกระโดดตะปบกรงเล็บอันแหลมคมเข้าใส่ไหล่ขวาของเจ้าแหวงจนร้องลั่นพร้อมกับเลือดที่ไหลอาบบ่าไหล่จนแดงเถือกจนล้มกลิ้งหลุนหลุน ถึงกระนั้นเจ้าแหวงก็ยังถลันลุกกระโจนแบบลืมเป็นลืมตายออกไปได้อย่างหวุดหวิด พอเจ้าแหวงหลบออกไปได้เจ้าเสือร้ายก็หันมากระโจนแผลวตวัดกรงเล็บเข้าสีข้างของทิดมีจนกระเด็นตกศาลาพร้อมกับบาดแผลที่ปรากฏให้เห็นเลือดสดๆไหลออกมา จนทิดมีร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เจ้าเสือร้ายกระโดดตามหวังจะตะปบซ้ำเพื่อฝังคมเขี้ยวพอดีเสียงปืนจากทิดแสงพุ่งกระสุนเข้าใส่กลางหน้าผากของเจ้าเสือร้ายนั้นอย่างเหมาะเหม็งจนเจ้าเสือร้ายนั้นกระเด็นหล่นหวบลงข้างทิดมีแต่มันก็รีบยืนตัวขึ้นในทันใดเพราะลูกกระสุนไม่สามารถทะลุทะลวงผิวหนังของมันได้เลยเพียงแต่ทำให้มันชะงักงันได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น ในขณะที่เจ้าเสือร้ายหันหน้าเตรียมจะเข้าเล่นงานทิดมีอีกครั้ง มันก็ต้องล้มหงายผึ่งอีกทีเมื่อเจ้าปุ่นสาดกระสุนใส่ในระยะเผาขนจนแผดเสียงร้องลั่นแต่ผลก็ออกมาเหมือนเดิมคือมันล้มลงดิ้นได้ชั่วอึดใจก็ถลันลุกขึ้นมาแล้วหันมากระโจนตะปบไหล่ขวาของเจ้าปุ่นในขณะที่กำลังยืนหันรีหันขวางอยู่พร้อมกับฝังคมเขี้ยวเข้าซอกคอของเจ้าปุ่นจนร้องเสียงหลงเจ้าปุ่นร้องจากและโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เจ้าเสือฆาตกรนั้นก็กระโจนลากเอาร่างของเจ้าปุ่นหายเข้าไปในความมืดของต้นมะม่วงทางเข้าหมู่บ้านแล้วเงียบหายไปท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนที่หมดหนทางจะช่วยเหลือได้เจ้าปูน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 โดนเสือลากไปแล้วเสียงลุงทองใบตะโกนออกมาอย่างละล่ำละลักสักพักความโกลาหลจากการวิ่งหนีคมเขี้ยวและกรงเล็บของเจ้าเสือก็สิ้นสุดลง แต่เป็นความโกลาหลจากเสียงร้องเอตโรของคนบนศาลาที่หวีดร้องด้วยความตื่นตระหนกกับเสือที่ลากเจ้าปุ่นหายไปกับความมืดเข้ามาแทน สังเกตได้ว่าแทนที่มันจะคาบเจ้าปุ่นวิ่งหายไปกับความมืดเข้าไปทางป่าข้างวัดแต่ทำไม มันมุ่งหน้าฝ่าความมืดเข้าไปทางที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน ท่ามกลางความโกลาหลพร้อมทั้งเสียงร้องทักร้องหาของคนตัวเองด้วยความเป็นห่วงว่าจะปลอดภัยหรือไม่นั้นก็ได้ยินเสียงจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่เดินขึ้นมาบนศาลาเสียงเซ็งแซ่ทั้งหลายจึงเพลาลง ทำไงดีล่ะหลวงพ่อมันลากเจ้าปุ่นไปแล้วผู้ใหญ่ทำพูดอย่างละล่ำละลัก คงไม่ทันแล้วละผู้ใหญ่ เจ้าปุ่นมันก็คงจะสิ้นใจไปแล้วละ ถ้าจะตามไปก็เสี่ยงเหลือเกินแทนที่จะได้เจ้าปุ่นกลับมา กลับจะมีคนตายเพิ่มขึ้นอีก อดใจสักหน่อยเถอะ พอฟ้าสางค่อยจัดคนออกติดตามจะปลอดภัยกว่าจวนจะสว่างแล้วละ หลวงพ่อกล่าวอย่างหมดหวังแต่ก็ทำให้ทุกคนมีสติขึ้นมาบ้าง หลวงพ่อครับ ว่าไงโยมทองใบ หลวงพ่อหันไปทางลุงทองใบที่ร้องเรียก เวลาที่เสือตัวนี้ถูกยิงทำไมมันจึงร้องเป็นเสียงของคนล่ะครับ ก็นั่นสิอาตมาก็เห็นผิดสังเกตอยู่นี่ หลวงพ่อกล่าวกับลุงทองใบแล้วกล่าวต่อไปอีกว่า ถ้าเป็นลักษณะนี้เสือตัวนี้คงไม่ใช่เสือธรรมดาเป็นแน่ แล้วมันจะเป็นเสืออะไรล่ะก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นเสือโคร่งนี่ครับ มันเป็นเสือโคร่งนะใช่ แต่มันไม่ใช่เสือโคร่งธรรมดานะสิหลวงพ่อกล่าวตอบผู้ใหญ่ฉ่ำพรางคุ้นคิดอยู่ในใจ และได้กล่าวต่อไปอีกว่า เอาอย่างนี้นะ เมื่อฟ้าสว่างแล้ว ก็ให้ทุกคนกลับไปบ้านได้ ส่วนผู้ใหญ่บ้านโยมทองใบ ตาบุญตาจันหรือใครที่สะดวกก็ขอให้มาปรึกษาหารือกันก่อน ดูเหมือนว่าเวลามันจะไม่มีให้แก่พวกเราแล้วล่ะ ขืนชะล่าใจยืดเวลาออกไปก็อาจจะเดือดร้อนกันไปอีกก็ขอให้ช่วยกันดูแลคนที่บาดเจ็บให้ดีใครมีอยู่มียาอะไรก็นำไปช่วยเหลือกัน พอฟ้าสางเมื่อพวกผู้หญิงตลอดทั้งลูกเด็กเล็กแดงพากันเข้าไปในบ้านแล้ว หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ได้ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่บ้านพร้อมทั้งลุงทองใบตาบุญและคนอื่นๆเพื่อหาทางกำจัดเสือร้ายตัวนี้และท่านก็กล่าวถามทุกคนออกมาว่า พวกเรารู้ไหมว่าทำไมเสือตัวนี้เมื่อถูกยิงหรือได้รับความเจ็บปวดแล้วจึงร้องออกมาเป็นเสียงของคน ก็นั่นสิครับหลวงพ่อผมว่ามันผิดแปลกจากธรรมชาติของสัตว์อยู่นะครับสัตว์อะไรจะร้องออกมาเป็นเสียงของคนได้ แม้จะได้เคยเห็นนกแก้วนกขุนทองมันพูดได้บ้างตามที่คนสอนมันแต่นี่มันเป็นเสือไม่เคยได้เห็นหรือไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนนอกจากเรื่องของนิทานที่แต่งเอาเท่านั้น ผู้ใหญ่ชำกล่าวออกมาเหมือนหาคำตอบ ถ้าเป็นลักษณะนี้อาตมาว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดานะแต่มันเป็นเสือสมิง ฮะ เสือสมิงที่เที่ยวออกหากินคนนี่นะหลวงพ่อตาบุญร้องออกมาเพราะคาดไม่ถึงเพราะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเสือสมิงมาบ้างแต่นึกไม่ถึงว่ามันจะมีขึ้นในหมู่บ้านของตนเอง แล้วมันตายเป็นไหมครับหลวงพ่อเพราะแม้แต่ปืนก็ทำอะไรมันไม่ได้ทิดแสงถามออกมาเพราะเพิ่งเห็นกับตาตนเอง สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เกิดมาแล้วก็ต้องตายเท่านั้นแหละทิดแสงเอ้ย หลวงพ่อหันมาทางทิดแสงพลางกล่าวตอบ แล้วเสือสมิงตัวนี้มันมาที่บ้านเราได้อย่างไรครับหลวงพ่อ เพราะแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยมีมา ผู้ใหญ่ฉ่ำเอ่ยถามด้วยอยากรู้ที่ไปที่มาของเสือสมิง ก็นั่นสิอาตมาก็คิดอยู่นี่อ๋อที่บ้านเรานี่มีใครมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเช่นเป็นหมอเวทมนต์หรือเรียนเกี่ยวกับสายเวทมาน่ะมีไหม ก็ไม่สังเกตเห็นว่าจะมีใครนะครับหลวงพ่อ เพราะเรื่องแบบนี้ก็ไม่เคยมีเกิดขึ้นที่หมู่บ้านของเราจะมีก็แค่ตาแก่นแต่แกก็เป็นเพียงหมอยาสมุนไพรที่พอได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยเท่านั้น ผู้ใหญ่ชำกล่าวตอบหลวงพ่อในฐานะที่เป็นผู้ดูแลลูกบ้านมาแล้วหลายปี นี่หลวงพ่อเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมได้ข่าวว่ามีเสือสมิงกินคนที่บ้านโป่งแก ที่อยู่ห่างจากบ้านของเราไปไม่ไกลนักแต่ก็เงียบหายไปนานแล้วละทิดกำเอ่ยขึ้นมา ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็คงหนีหายไปทางอื่นแล้วละทิดกำ ลุงทองใบกล่าวออกความเห็น เสือสมิงนี่มันเกิดมาจากผู้ที่เรียนเวทมนต์หรือครับหลวงพ่อ ทิดแสงเอ่ยถามอย่างเคลือบแคลงใจ ก็ไม่แน่ดอกนะ บางทีก็เกิดจากเสือที่ได้กินเนื้อของคนมากๆแล้วเกิดมีวิญญาณสิงสู่อยู่ในร่างของเสือเลยกลายเป็นเสือสมิงก็มี ส่วนเสือสมิงที่เกิดจากผู้ที่ไปเรียนมนต์เสือสมิงมาและได้ทำผิดข้อห้ามหรือคลำก็กลายเป็นเสือสมิงได้เช่นกัน หลวงพ่อกล่าวออกมาเหมือนจะใคร่ครวญดูว่าเสือตัวนี้มันเป็นเสือสมิงประเภทใด ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องขอรบกวนให้หลวงพ่อช่วยปราบแล้วล่ะครับ ลำพังผมกับพวกชาวบ้านน่ะคงไม่มีปัญญาสู้รบปรบมือกับมันแน่ละ ผู้ใหญ่ชำกล่าวออกมาเพราะรู้ดีว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสนั้นเป็นผู้ที่มีปฏิปทาบารมีเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งใกล้และไกลจนเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนโดยทั่วไป อาตมานะ จะประพฤติปฏิบัติตนไปในทางที่เบียดเบียนสรรพสัตว์ไม่ได้หรอกนะผู้ใหญ่ เพราะจะผิดต่อธรรมวินัย และไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะไปปฏิบัติอย่างนั้น หลวงพ่อกล่าวออกมาพลางถอนหายใจด้วยความสงสารญาติโยมและได้กล่าวต่อไปอีกว่า เอาอย่างนี้นะ ให้ผู้ใหญ่หรือใครสักคนไปปรึกษาพรานต่วนบ้านเหล่าภูดูนะเพื่อแกจะมีหนทางช่วยได้บ้างถ้าแกรับปากช่วยและได้เดินทางมาแล้วก็ให้แกมาหาอาตมาที่นี่นะ อ๋อให้รีบไปหาพรานต่วนเช้านี้เลยนะอย่าให้ข้ามคืนนี้ไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุแบบเมื่อคืนนี้อีกก็ได้จะเดือดร้อนเสียหายกันไปใหญ่ให้มาถึงก่อนข้ามเป็นอย่างช้านะ อ๋อและเช้านี้ก็ให้ผู้ใหญ่จัดคนออกตามร่องรอยของเจ้าปุ่นด้วยนะเป็นหรือตายก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหลวงพ่อกล่าวจบยังไม่ทันอะไรก็ได้ยินเสียงเจ้าแหวงวิ่งร้องเสียงดังกระหืดกระหอบเข้ามาลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่พบศพของเจ้าปุ่นแล้วพบศพของเจ้าปุ่นแล้ว ฮะ พบที่ไหนล่ะเจ้าแหวงผู้ใหญ่ชำรีบถามกลับไป พบนอนอยู่หลังสวนของตาแก่นใกล้ๆบ้านของทิดแสงศพเหลือแต่หัวกับกระดูกเนื้อแทบจะไม่มีเหลือเลยคนกำลังเฝ้าดูอยู่รอลุงผู้ใหญ่เข้าไปนะ ผู้ใหญ่ชำได้ฟังด้วยความตกใจและประหลาดใจแล้วกล่าวกับทิดกำออกมาว่าทิดกำให้รีบกินข้าวแต่เช้าเลยนะ แล้วให้รีบออกไปหาข้าที่บ้าน ข้าจะรีบไปจัดการเรื่องศพเจ้าปุ่นและจะมอบหมายให้ตาบุญกับลุงทองใบจัดการไว้ทางนี้ก่อนส่วนทิดกำก็ไปพบพรานตรวจที่บ้านเหล่าภูกับข้าให้รีบออกมาไปไหวเรามีเวลาไม่มากเอาตามนี้นะ โปรดติดตามจอมพรานสมิงอาคมตอนจบในคลิปต่อไปครับ ขอให้ท่านพบและได้แต่สิ่งที่ดีงามมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ